สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็พบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะวิเคราะห์ ในส่วนของตัว Ethereum หรือว่า ETH นะว่ามีมุมมองสถานะคลื่นอะไรบ้างรวมถึงไอเดียในการเทรดนะครับหลังจากในวันที่ผมได้อัปเดตในตัว Bitcoin ใครที่ ได้ buy มาก็น่าจะได้อยู่นะราคาก็มีการไหลหลุดโซนรับสำคัญแล้วก็เด้งแต่ยังไม่ถึงจุดที่เราวาง SL ไว้นะครับก็มีการดีดกลับขึ้นมานะเบื้องต้นยังมองว่ามีโอกาสที่อาจจะลงต่อนะเพราะหลุดแนวรับสำคัญแล้วก็อาจจะหาจังหวะในการแบ่งปิดหรือบังทุนไว้ก่อนนะใครที่เข้ามาครับเดี๋ยววันนี้จะมาดู Ethereum กันบ้าง ในส่วนของ Ethereum เนี่ยผมก็ได้อัปเดตไปในสัปดาห์ก่อนนะครับถ้าใครจำได้ผมบอกว่าถ้าไม่ผ่านโซนแนวต้านตรง โซนนี้ นะครับราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อปรากฏว่าราคาก็ไม่ผ่านนะเนี่ยทดสอบโซนแนวต้านที่ให้ไว้เนี่ยใครที่ได้ sell หรือว่า short มาเนี่ย น่าจะได้ short นี้อยู่นะครับ short นี้อยู่ลงมาค่อนข้างแรงเลย นะครับลงมาค่อนข้างแรงเลยแล้วก็หลุดแนวรับตรงนี้ก่อนที่จะดีขึ้นมานะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูของวันนี้กันบ้างนะใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะครับและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของ ใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันเรามีการอัปเดตแผน ของคริปโตแล้วก็ทองคำตลอดเวลาโดยเฉพาะทองคำใครที่เทรดอยู่เราจะมีเป็นคลิปวิดีโอแชร์มุมมองการเทรดไอเดียในการเทรดนะครับแล้วก็คอยพูดคุยกันนะครับใครอยากมีเพื่อนเทรดมีการแชร์มุมมองก็เข้ามาอยู่ด้วยกันได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพียงแค่กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาที่ด้านล่างนะจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้จะเป็นไลน์ไว้พูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่มีบัญชีอยู่แล้วของทาง exness นะครับอยากจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก็สามารถทำได้เพียงแจ้งย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลข 11631383 นะครับหรือว่า สอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมจากทางเพจหรือทางไลน์ได้ว่าขั้นตอนการย้ายเป็นยังไงถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจครับในส่วนของมือใหม่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันจะมีให้เทรดค่อนข้างหลากหลายสินค้าเลยใครที่เบื่อหุ้นไทยแล้ว อยากจะไปเทรดตลาดต่างประเทศก็ลองดูครับมีให้เลือกทั้งหุ้นอเมริกาหุ้นจีน นะครับแล้วก็ คู่เงินรวมถึงทองคำคริปโตด้วย นะครับ นี่เรากลับมาที่ Ethereum กัน Ethereum เนี่ยในรอบก่อนเห็นไหมที่ผมทำโซนไว้ตรงนี้ถ้าราคามันยังไม่ได้เบรกตรงนี้มีโอกาสที่จะลงต่อมาถึง target โซนนี้นะเห็นไหมอันนี้คือเราคุยกันไว้ในรอบที่แล้วถ้ามองว่า segment เนี้ยยังไม่จบมันมีโอกาสลงมาทดสอบปรากฏว่าลงมาทดสอบแล้วก็มีการดีดกลับแต่ตอนนี้ผมมองว่ามุมมองของภาพใหญ่น่าจะเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปไล่กันอีกทีหนึ่งว่า ยังตามมุมมองเดิมได้ไหม นะครับกันแบบคร่าวๆ ภาพของ Time Frame Month นะครับก็ ปิดเดือนที่แล้วยังปิดแดงอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจากโครงสร้าง มันตอนเนี้ย ถ้าเราไอเดียที่เราคุยกันนะเราเอาไอเดียอื่นอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะเอาที่เราตามกันก่อนก็คือเราตาม segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่4ตอนเนี้ย อาจจะยังไม่จบนะแต่ต้องมาลุ้นนะเดือนนี้ถ้าปิดเขียวได้เนี่ยก็ลุ้น segment ที่5ได้แต่ถ้ายังไม่เขียวเนี่ยระวังการซึมลงต่อ ลงต่อแล้วถ้าเกิดว่าชุดนี้เกิดปรับลึกอะไรแน่แค่หลุดตรงที่ผมในขีดตรงนี้ไว้นะ ก็มีโอกาสที่อาจจะ confirm ว่าตัวนี้ กับตัวนี้เป็นคนละ segment กันแล้วมันอาจจะเป็นคนละ cycle กันแล้วตรงนี้เป็นการแยกแล้วค่อยไปดูต่อว่าแยกเพื่อลงต่อในของภาพใหญ่หรืออาจจะเป็นการแยกของโครงสร้าง sideway เพื่อขึ้นต่อในภาพใหญ่ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามเทรนชุดนี้ต่อนะครับ target ตอนเนี้ยนะครับถ้าเราวัดเป้าของชุดเนี้ยถ้าตัวนี้ลงมาเป็น non ABC ใช่ไหมตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B ตัวนี้คือขา C ตอนนี้ราคาก็ลงมาถึงเกือบๆแล้ว1526เนี่ยลงมาถึงเรียบร้อยแล้ว นะครับใกล้เคียงก็มีโอกาสนะที่อาจจะจบได้นะครับแถวโซนนี้ นะครับแต่ถามว่าชุดนี้ลงได้ถึงไหนก็คือ1207นะครับลงได้ถึงแนว148ก็ถึงได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่ทั้งนี้เดี๋ยวโครงสร้างยอดผมมองว่ามันน่าจะใกล้ครบ loop ในระยะสั้นอาจจะมีการดีด rebound ตรงแถวนี้นะครับ ของ time frame มันแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น segment ที่ 4 จริงก็ได้ลุ้น high เดิมหรือว่าสูงกว่าเลยนะครับ สำหรับใครที่เล่น spot แล้วกันก็ลองหาจังหวะดูนะครับ ทีนี้เรากลับมาตามที่โครงสร้างของขาลงชุดนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรามองว่าตัวนี้อาจจะเป็นขา A ใช่ไหม rebound B แล้วทั้งหมดนี้คือการลงของขา C เราตามดูทีนะว่าขา C มีโอกาสจบหรือยังนะครับจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2029 นะครับ W time frame week พอเรามาดู time frame week นะครับจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าราคามี1 segment ใช่ไหม2 segment 3 segment ตอนนี้ชัดเจนแล้วน่าจะเป็น non นะ เคส non ก็คืออาจจะเป็น A rebound B C X อันนี้อาจจะเป็นขา A แล้วก็ B C หรือเปล่า หรือว่า อีกเคสหนึ่งก็คือตัวนี้คือขา C ที่อาจจะไม่จบแต่โครงสร้างมันมีความใหญ่นะก็คือ A B แล้วก็ A B C D E แบบเนี้ย หรือว่าจะเป็นชุด communication อันนี้ก็อนุโลมได้เพราะว่ามันเป็นคนละ cycle กันนะครับ เป็นคนละ cycle กันเพราะว่าไซส์มันไม่ได้ใหญ่ก็คือเป็นแบบนี้ก็คือ A B C X A B C D E อ่ะถ้าแบบเนี้ย อนุโลมได้เพราะว่ามันเป็น non ใช่ไหม A rebound B C ตัวนี้คือ X ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ C ตัวนี้คือ D แล้วก็มี E จบ E แล้วก็ค่อยกลับตัวขึ้นเคสเนี้ยจะ support ให้มุมมองของ cycle ที่ 4เพื่อลุ้น segment ที่ 5 ได้อยู่แต่ถ้ามันเป็น non อย่างที่ผมบอกว่า A B C X A B C อันเนี้ย มันจะ support ของเคสการปรับลึกซึ่งมันอาจจะเป็นการ confirm ว่า segment ที่ 4 อาจจะจบไปแล้ว นะครับอันนี้ต้องระวังตรงนี้เดี๋ยวเรามาวัดกันที่ชุดนี้แหละ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของขาลงตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้ ลองไปไล่ดูโครงสร้างย่อยนะครับ ตรงนี้ A B C X หรือเปล่าและนี่คือขา A A จบหรือยังนะครับ อันนี้เดี๋ยวลบออก ลอง drop ดู time frame day ครับ ใครที่ ไล่ scale degree แล้วไม่แม่นก็ลองเขียนไว้ก่อนนะเพื่อเวลาเรามาไล่จะได้ไม่งงนะครับ ทีนี้เรามาตาม cycle ตัวนี้ก็คือเรามองว่าตรงนี้คือ ขา A ใช่ไหม A ยังไม่รู้ว่าลงเป็น non หรือเป็น impulse นะตรงนี้อาจจะเป็น 1 หรือ A นะครับตรงนี้อาจจะเป็น 2 หรือ B นะครับเพื่อลง 3 หรือ C ซึ่งถ้าดูโครงสร้างถ้าจบแบบนี้โอกาสเป็น non ค่อนข้างสูงนะถ้า day ปิดเขียวได้นะโอกาสที่จะเป็น non ถ้า day ปิดเขียวได้อาจจะได้เห็นรอบการ rebound นะครับรอบของการ rebound ของขานี้ ของชุดนี้ เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง target ของขา C ขา C ที่เราวัดเทียบกับขา A ถ้าผมจำไม่ผิดเราวัดจากชุดนี้ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ drop ไปเร็ว มีดก่อน A B C ในภาพใหญ่ นี่คือ A นี่คือ B C ในภาพใหญ่ถึง target แล้ว คือชุดนี้ ก็ยังมี target ประมาณ 1515ยังมี downside อยู่ ยังมี downside อยู่ ทั้งหมดนี้คือขา C ก็คือ A B C X X และนี่คือลงขา A ขา A อาจจะลงมาเป็น non หรือเป็น impulse target ของขา A เทียบกับ X เดี๋ยวสักครู่นะ ถ้าตอนนี้คือขา A target ในการลงจริงๆอย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเป็น A จริงๆ A นะควรจะลงมาถึงนี่เลยโซนนี้เลย ถ้าใครตาม A นะครับ1419ถึง1484เลย นะครับถ้าเป็น target ของขา A จริงๆแล้วตัวนี้อาจจะเป็นแค่โครงสร้างย่อย แต่ถ้าเกิดว่ามันดีตรงนี้โอกาสที่จะเป็นชุด communication จะค่อนข้างสูงก็คือ A B C X A B C D E อะไรแบบเนี้ยมีโอกาสค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น A ที่ยาวลงมาเลยเนี่ยโอเคอันนี้เป็นไปได้ก็อย่างที่บอกก็รอดูว่า day จะปิดเขียวได้ไหม นะครับของวันนี้ของตัว Ethereum เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้น target ภาพใหญ่ยังไม่ถึงนะครับยังมีโอกาส downside ลงต่อ เพราะนั้นระวังนิดนึงนะภาพระยะกลางยังสามารถลงต่อได้ภาพระยะสั้นอาจจะมีรูทเด้งหรือ rebound นะครับ ซึ่งชุดเนี้ย ถ้าเราตามของขา A เนี่ยก็คือตรงเนี้ยอาจจะเป็น A B C หรืออาจจะเป็น impulse ได้ไหมลองวัดดูก่อนครับ ตอนนี้มันอยู่ใน target 100% มันออกไปทาง non นะก็แต่ถ้าแรงซื้อยังปรับตื้นอยู่ก็คือ rebound มาไม่เกินโซน38.2 ของชุดนั้นก็คือ 1614 1639 เนี่ย ไม่ถึงเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะเป็นแค่ x นะครับ x แล้วก็จะลง A B C ชุดหนึ่งเพื่อให้ถึง target ของ ขา A เนี่ยอาจจะลงมาถึงตรงนี้ได้ เพราะนั้นในเบื้องต้นในระยะสั้นนะระมัดระวังในการปรับตัวลงต่อก่อนนะครับยังไม่ใช่รอบ ส่วนตัวนะยังถ้าจะขึ้นเนี่ยขอให้อาจจะเบรกตัวนี้ไปก่อนนะมันถึงจะเป็น โอกาสที่เราจะซื้อเป็นขาขึ้นน่าจะมีลุ้นมากกว่าในระยะสั้นเนี่ยผมเลยมองว่าขา sell ยังได้เปรียบอยู่นะถ้าดูทรงตรงนี้นะครับ ขา sell ยังได้เปรียบซึ่งตรงนี้อาจจะลงเป็น non ก็ได้หรือเป็น impulse คือ1ปรับ2แล้วตรงนี้อาจจะเป็น3ที่ยังไม่จบ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมี D4 ลองตาม segment นี้ดู drop ไปดู time frame 4 ชั่วโมง ถ้าตรงนี้คือขา A ใช่ไหมตรงนี้คือขา B ตรงนี้คือขา C ลองไปดูว่า C จบหรือยัง ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าขา C มี1 segment 2 segment 3 segment ตอนนี้จะเป็น segment ที่ 4 ลอง segment ที่ 5 ได้ป่ะแล้วเดี๋ยวอาจจะ rebound สั้นๆ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าระยะสั้นเนี่ยถ้าย่ออีกสักนิดนึงน่าจะ bet หน้า buy เพื่อเล่นสั้นๆนะแล้วก็ไปดูว่าเป็นยังไงต่อ ตรงนี้เราเห็นแล้วว่ามีโครงสร้างของราคามี1 segment 2 segment แล้วลง segment ที่ 3 ใช่ไหม segment ที่ 3เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างผมมองว่าตรงนี้มันเป็นน้อยนะ ก็อาจจะมองว่าตรงนี้1 segment 2 segment ซึ่งดูแล้วมันไม่เหมือน impulse นะอาจจะเป็น A B แล้วก็ C หรือเปล่า แล้วตรงนี้อาจจะเป็น X แล้วก็ถ้าตรงนี้มีไซส์ใหญ่ก็ เรามาระวังการจบ X ก็คือเดี๋ยวลง A B C อีกชุดหนึ่งได้ ก็ตามโครงสร้างในภาพใหญ่เลย ตรงนี้มัน rebound ค่อนข้างแรงนะ ก็คิดว่าไอ้ cycle ที่ลงมาตรงนี้อาจจะจบแล้ว อยู่ที่ว่าตรงนี้จะเป็น X เพื่อลงต่อ หรือจะเป็นการเด้งเพื่อกลับตัวขึ้น เดี๋ยวเราไปวัดกันที่ชุดนี้ เพราะฉะนั้น แนวต้านระยะสั้นนะที่จะมองว่าชุดนี้ขึ้นได้ก็คือ ผมมองว่าควรจะทะลุ 1617 ถึง 1642 ขึ้นไป ถ้าไม่ทะลุมีโอกาสจะเป็นแค่ X หรือเป็นแค่โครงสร้างของการ rebound เพื่อลงต่อในภาพระยะสั้นมองประมาณนี้ก่อน เพราะนั้นผมเลยมองกรอบของ 1 ชั่วโมงก็คือ ตรงนี้ถ้าราคา rebound ขึ้นมาไม่ผ่านแนวต้าน 1601 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะย่อสั้นๆได้ถึง 1617 นะครับ มีโอกาสที่จะย่อสั้นๆได้หรือถ้าไปได้ไกลก็คือไม่น่าจะเกิน 1642 ไม่ควรเกินนี้นะครับ ที่จะปรับรักษาภาพตัวเป็น x ในการลงต่อของขา A อีกชุดหนึ่ง นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นต่อถ้าย่อมาไม่หลุดตรงนี้ก็ลุ้นที่อาจจะเด้งหรือ rebound หรือกลับตัวได้ชุดนี้นะครับ 1561 ถึง 1543 แนวนี้อาจจะเป็นแนวเด้งสั้นๆนะ ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดเป็น A เนี่ย target ในการลงจะอยู่ประมาณโซนนี้ เพราะฉะนั้นโซนแนวรับที่น่าสนใจสำหรับขา buy คือ 1491 1467 แล้วก็ 1429 จะเป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจ มีโอกาสที่จะลุ้นถ้าเป็น A จบก็อย่างน้อยได้เล่นรอบ B อีกชุดหนึ่งหรือถ้าเกิดว่าจบในภาพใหญ่ก็เล่นรอบ rebound แรงๆ อันนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันในอนาคตอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าถ้าย่อมาตรงโซนนี้ขา buy ผมมองว่าน่าสนใจ ส่วนตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่ามีแท่งกลับตัวไหมเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเด้งลงต่อ ส่วนโซนแนวต้านตรงนี้ยังค่อนข้างแข็งนะ จนกว่ามันจะเบรกตรง 1642 ขึ้นไป ขาขึ้นถึงจะมาดูดี เอาเล่นตามเทรนอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้น่าจะพอ เป็นไอเดียได้อยู่นะครับสำหรับ ethereum ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีในการเทรดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ